โพสต์เศร้า นับว่าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับใครหลายคนเป็นอย่างมากสำหรับข่าวแม่เต่ามะเฟืองตายทั้งกลมพร้อมไข่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ฟองเหตุเชือกรัดคอทำให้จมน้ำซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเต้ย จรินทร์พรจุนเกียรตินางเอกสาวชื่อดังวัย สามสิบสาม ปีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนบันเทิงสายอนุรักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ผ่านทางโพสต์บน อินสตาแกรม Story เต้ย จรินทร์พรพร้อมกับแนบสัญลักษณ์อีโมจิน้ำตาคลอด้วยความรู้สึกเสียใจก่อนจะฝากทิ้งท้ายเพื่อเป็นกระบอกเสียงแทนแม่เต่ามะเฟืองด้วยว่า หากเป็นไปได้ก็อยากให้ช่วยกันเก็บขยะโดยเฉพาะเชือกเนื่องจากช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่แม่เต่าจะต้องขึ้นมาวางไข่ เขาตาโปนทะลักออกมาเลยอะอีโมจิร้องไห้น่าสงสารรินะคุณแม่เต่ามะเฟือง จริงๆแล้วประเทศเรามีแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่หน้าหาดฝั่งไทย อยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นการสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆเลยขอให้แม่เต่าที่เหลือปลอดภัยด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ใครอยู่แถวท้ายเหมืองไม้ขาวภูเก็ตพังงาแล้วอยู่หน้าหาดฝากช่วยกันเก็บขยะด้วยนะโดยเฉพาะเชือก